โอ้โห มาดูฮะ ชวนชมลูกผสมนะ โซโคกับ อาราบิคัมนะ อันนี้เป็นทรงคอมแพคฮะนะ สวยงามมากๆเนี่ยอายุประมาณสักสามปี รากตะขาบซะแน่นเลยฮะนะสวยจริงๆฮะเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนกระถางเพิ่งเอาลงดินฮะนะหลังจากที่เอาไปแขวนไว้นานพอสมควร วันนี้น้าเล็กพามาชม ชวนชมที่ สวนพี่วินิตกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้พามาชม ชวนชมสวยๆกันนะ ทรงคอมแพคนะ กิ่งแน่นๆ รากแน่นๆนะ ต้นสั้นๆนะนะคอมแพคนะ สวยงามนะ มีอยู่สามต้นที่เพิ่งเอาลงดินนะฮะลงกระถางเนี่ย ที่สวนพี่วินิต ใครสนใจอยากจะแวะมาดูก็แวะมาได้ฮะส่วนเรื่องราคาหรือว่าการขายนะก็ต้องคุยกับเจ้าของเองนะเพราะส่วนใหญ่เจ้าของก็จะไม่ขาย แต่ถ้าคุยถูกใจอาจจะได้นะ <laughs> นี่ฮะโอ้โห เดี๋ยวถ้าออกดอกเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนี่ มีอยู่สามต้นฮะสวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมชวนชมที่สวนพี่วินิตนะมาดูสามต้นนี้นะ เป็นทรงคอมแพคนะเป็น โซโคทานัมผสมกับอาราบิคัม นะเป็นลูกผสมว่างั้นเถอะนะ มันก็จะ ทรงออกคล้ายๆกับอารานะ เนี่ยต้นอวบใหญ่อะไรทำนองนั้นนะแต่ว่า เนื่องจาก ลำต้นเขาสั้นเขาจะเรียกว่าทรงคอมแพคนะ เนี่ยดูลำต้นฮะ ส่วนที่ส่วนที่เป็นลำต้นเนี่ยสั้นๆนิดเดียวนะ มีรากขึ้นมานะแล้วก็ แตกกิ่งเลยโหแล้วเลี้ยงกิ่งได้แบบนี้นะโอ้โห สวยสุดๆเลยฮะเนี่ย เนี่ยพอออกดอกเนี่ยโหจะ มองไม่เห็นใบเลยเห็นมีแต่ดอกสวยๆดูฮะ ให้ดูต้นแรกนะ ตรงกลางก็จะรองด้วยเป็นท่อ พี วี ซี ให้เขา พยุงต้นนะไม่ให้ล้มนะตั้งให้ตรง ให้องศาดีให้องศาเที่ยงตรงมานะนะนะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวไปดูต้นที่สอง ต้นที่สองก็ดูทรงราก ดูองศาของรากเขาเนี่ยมันจะ ออกเป็น เหมือนสุ่มเลยฮะเหมือนเหมือนเหมือนสุ่มที่ ใช้จับปลานะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่สุ่มไก่นะเหมือนสุ่มที่ใช้จับปลา นี่ฮะ ลงแบบนี้ เนี่ยดูลำต้นส่วนลำต้นก็สั้นนิดเดียว แล้วกิ่งเขาอือดูฮะกิ่ง กิ่งเยอะมาก เนี่ยกว่าจะเลี้ยงกิ่งได้อย่างนี้โอ้โหไม่ธรรมดาจริงฮะ คือพวกนี้ต้องคัดนะต้องคัดตั้งแต่ เล็กๆเลย เพาะเองนะ แล้วก็ค่อยคัด กิ่งคัดต้นนะ ปลูกสัก ยี่สิบสามสิบ ต้นอาจจะได้ต้นอย่างเงี้ยประมาณสัก สามต้นอย่างเงี้ยนะ สิบต้นอาจจะได้แค่ต้นเดียว นะ เพราะฉะนั้น คนที่เลี้ยงชวนชมและคัดชวนชมเนี่ยไม่ธรรมดานะ สายตาต้องเฉียบแหลมต้องดูออกนะ มาดูต้นที่สาม นี่ฮะ ต้นนี้ ทรงก็ รากก็จะออกมุม เฉียงมากขึ้นนะ ดูกิ่งกิ่งแน่นแน่นมาก โอ้โห สุดๆจริงๆฮะนะ นี่คือคนที่จะทำได้อย่างนี้โหต้อง ฝีมือมากแล้วก็ใจเย็นมากๆเลยนะ นี่ฮะ ทรงคอมแพคนะไม้ลูกผสม อายุสามปีฮะนะ สวยสุดๆเลย อ่ะครับสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็พามาชมนะชวนชมที่สวนพี่วินิตกันสวยๆกันนะ ไม่มีดอกมีแต่กิ่งก้านและก็ราก สวยจริงๆครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ